สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Driving Drift ช่องรีวิวรถยนต์ที่ให้ข้อมูลครบถ้วนรอบด้านทั้งเทคโนโลยี ดีไซน์สมรรถนะและความคุ้มค่าที่คนรักรถไม่ควรพลาด วันนี้ผมมาจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากโตโยต้าที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานมานี้นั่นคือ Toyota Mini Reborn รุ่นปี 2026 ซึ่งถือเป็นการกลับมาอีกครั้งของรถขนาดเล็กที่เต็มไปด้วยความทันสมัยและความคล่องตัวในชีวิตประจำวัน Toyota Mini Reborn ถูกออกแบบขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์คนเมืองที่ต้องการรถที่ทั้งประหยัด พื้นที่ใช้สอยลงตัวขับง่ายและมีดีไซน์ที่โดดเด่นตั้งแต่แรกเห็น เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกที่ถือเป็นการยกเครื่องใหม่หมดทั้งคัน ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าแบบปิดเรียบลายโมเดิร์นที่สะท้อนเอกลักษณ์ความเป็นรถยุคใหม่ของโตโยต้าไฟหน้า LED โปรเจคเตอร์ดีไซน์เพรียวบางพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ให้ความสว่างคมชัดและดูทันสมัย กันชนหน้ามีเส้นสายทรงเรขาคณิตที่เพิ่มมิติความสปอร์ต ส่วนฝากระโปรงหน้าออกแบบให้ลาดเอียงรับกับแนวหลังคาลดแรงต้านลมและช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมัน ด้านข้างมีเส้นคาดตัวถังที่เน้นความพลิ้วไหว กระจกมองข้างสีทูโทนพร้อมไฟเลี้ยว LED บานประตูทั้ง 4 บานเปิดกว้างเพื่อความสะดวกในการเข้าออก ตัวรถมิติกระทัดรัดเหมาะกับการจอดในพื้นที่จำกัดแต่ก็ให้ความรู้สึกมั่นคง ล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วลายใหม่เน้นความเรียบหรูและมีน้ำหนักเบาเพื่อช่วยลดแรงต้านและเพิ่มความประหยัด ด้านท้ายติดตั้งไฟท้าย LED แบบ light bar ที่เชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่งเพิ่มความโดดเด่นเมื่อมองจากระยะไกล สปอยเลอร์หลังสีเดียวกับตัวรถช่วยเพิ่มแรงกดให้รถเกาะถนนเมื่อใช้ความเร็วสูง กันชนท้ายดีไซน์เรียบง่ายแต่มาพร้อมแผงทับทิมสะท้อนแสงและเซ็นเซอร์กะระยะจอดรอบคัน เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในจะพบกับห้องโดยสารที่ถูกออกแบบให้โปร่งโล่งและใช้วัสดุคุณภาพสูงแม้จะเป็นรถกลุ่มซับคอมแพคเริ่มจากแผงคอนโซลหน้าดีไซน์ลอยตัวที่เน้นเส้นสายแนวนอนเพื่อเพิ่มความกว้าง หน้าจอสัมผัสกลางขนาด 10 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto การเชื่อมต่อบลูทูธระบบนำทางแบบเรียลไทม์และกล้องมองภาพรอบคัน 360 องศาเบาะนั่งหุ้มหนังสังเคราะห์คุณภาพสูงนุ่มสบาย รองรับสรีรศาสตร์เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าเบาะหลังพับได้แบบ 60 ต่อ 40 เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระด้านระบบแอร์เป็นแบบดิจิทัลพร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง การจัดวางปุ่มควบคุมต่างๆคำนึงถึงความสะดวกใช้งานจริงมาตรวัด full digital ขนาด 7 นิ้วแสดงข้อมูลครบทั้งความเร็ว รอบเครื่องยนต์การใช้พลังงานการแจ้งเตือนต่างๆที่สำคัญ Toyota Mini Reborn ยังให้ความสำคัญกับพื้นที่จัดเก็บของรอบคันทั้งคอนโซลกลาง กล่องเก็บของใต้ที่เท้าแขนช่องวางแก้วหอลายจุดระบบชาร์จไร้สายและช่อง USB หลายตำแหน่งเพื่อรองรับอุปกรณ์พกพาสำหรับขุมพลัง Toyota Mini Reborn 2026 ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 3 สูบขนาด 1.2 ลิตรพัฒนาใหม่ให้แรงบิดตอบสนองดีในรอบต่ำ ให้กำลังสูงสุดประมาณ 90 แรงม้า ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ปรับจูนให้ขับนุ่มนวลและประหยัดน้ำมันตามข้อมูลโรงงานเฉลี่ยประมาณ 21 กิโลเมตร ลิตรอีกทั้งยังมีระบบ Start Stop ตัดการทำงานเครื่องยนต์เมื่อรถจอดนิ่งเพื่อลดการใช้เชื้อเพลิงและลดมลพิษ สำหรับรุ่นสูงสุดจะเพิ่มระบบไฮบริดที่มีมอเตอร์ไฟฟ้าเสริมการทำงานให้กำลังรวมสูงขึ้นและอัตราการประหยัดที่ดีกว่า 25 กิโลเมตร ลิตรระบบขับเคลื่อนล้อหน้าพร้อมช่วงล่างหน้า MacPherson Strut และด้านหลัง torsion beam ที่ออกแบบใหม่ให้เก็บเสียงและซับแรงสะเทือนได้ดีกว่ารุ่นเดิม Toyota Mini Reborn 2026 ยังโดดเด่นเรื่องเทคโนโลยีความปลอดภัย จัดเต็มด้วย Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดที่ประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนและช่วยประคองพวงมาลัย ระบบอ่านป้ายจราจรและเตือนผู้ขับขี่ ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลัง ระบบไฟสูงอัตโนมัติพร้อมถุงลมนิรภัย 7 ตำแหน่งเป็นอุปกรณ์มาตรฐานกล้องรอบคันช่วยให้การจอดและขับขี่ในที่แคบง่ายยิ่งขึ้น นอกจากนี้ Toyota Mini Reborn ยังใส่ใจเรื่องการลดเสียงรบกวนทั้งการบุฉนวนกันเสียงรอบห้องโดยสาร การใช้กระจกกันเสียงรบกวนพิเศษ เสียงเครื่องยนต์และเสียงลมจึงลดลงชัดเจน ทำให้การขับขี่ในเมืองและนอกเมืองรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น ในเรื่องการบำรุงรักษายังคงเป็นข้อดีของโตโยต้าเพราะศูนย์บริการมีครอบคลุมทั่วประเทศ ค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาต่ำอะไหล่หาง่าย และมีโปรแกรมรับประกันนานหลายปี จุดเด่นอีกอย่างคือการออกแบบที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ตั้งแต่การใช้วัสดุรีไซเคิลในห้องโดยสารไปจนถึงมาตรฐานการปล่อยไอเสียที่ผ่านยูโร 6 ซึ่งช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม Toyota Mini Reborn 2026 จึงเป็นรถขนาดเล็กที่ผสมผสานความคล่องตัว ความปลอดภัยเทคโนโลยีอำนวยความสะดวกและความประหยัดน้ำมันได้อย่างลงตัว เหมาะกับคนรุ่นใหม่หรือครอบครัวขนาดเล็กที่ต้องการรถคันเดียวตอบโจทย์ทั้งการขับในเมืองและการเดินทางไกล ภาพรวมแล้ว Toyota Mini Reborn 2026 ถือเป็นหนึ่งในรถซับคอมแพคที่น่าจับตามองมากที่สุดในปีนี้ด้วยดีไซน์ทันสมัย เทคโนโลยีครบครันและความคุ้มค่าที่มาพร้อมความมั่นใจในมาตรฐานโตโยต้า หากใครสนใจสามารถไปทดลองขับได้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศหวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนได้ข้อมูลครบถ้วนสำหรับตัดสินใจเลือกรถคันใหม่ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆจากช่อง Driving Drift ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ